ทุกคนคือทุกคนเข้าใจอยู่แหละเนาะว่าครอบครัวมันเป็นเรื่องที่แบบเออ เรื่องที่แบบบางบางคนเขาแบบครอบครัวบางคนเขารักกันมากครอบครัวบางคนเขาก็แบบเออต่างคนต่างอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่า มีรถรับส่งไหม <coughs> ที่ไหนครับ คือ อันนี้ฟอร์ดก็ไม่เคยเล่าบอกใครมาก่อนเนาะแต่แบบมันดีใจอ่ะการที่ได้บวชครั้งนี้แล้วแบบ มัน มันทำให้แบบมันทำให้ครอบครัวเราแบบเออดีขึ้นรักกันมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยเออ คือ คือตอนตอนฟอร์ดจะบวชอะฟอร์ดก็เพิ่งมีเวลากลับบ้านใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยครอบครัวฟอร์ดแต่ก่อนเป็นครอบครัวที่แบบทำอะไรอะรักกันมากเป็นครอบครัวใหญ่อะหมายถึงว่ายายอะมีลูกประมาณหกคนใช่ไหมครับแล้วลูกหกคนอะก็เลี้ยงดูฟอร์ดมาเกือบทุกคนเลยทั้งเป็นเป็นป้าเป็นแม่อะไรเงี้ยเป็นป้าเป็นเป็นพี่ของแม่อะฟอร์ดก็เรียกแม่ทุกคนเพราะว่าเขาก็เลี้ยงดูฟอร์ดมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยบังเอิญแบบ เวลาทำงานอะไรอย่างเงี้ยมีงานสงกรานต์งานปีใหม่งานบวชงานแต่งงานอะไรเงี้ยเขาก็จะช่วยกันดีมากเป็นครอบครัวเป็นครอบครัวที่แบบรักกันมากๆครอบครัวหนึ่งเลยอ่ะแบบเวลาฟอร์ดเห็นนะฟอร์ดรู้สึกชื่นใจตลอดเลยแบบเวลาเขามีงานมีอะไรกันอ่ะพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องอะไรเงี้ยเขาจะมารวมกันอยู่เป็นแบบ เป็นแบบครอบครัวใหญ่ๆครอบครัวหนึ่งเลยอ่ะคือเยอะอ่ะเป็นแบบอูหลายชีวิตเลยทีนี้ เขาก็เลี้ยงดูฟอร์ดมาตลอดนั่นแหละแม่พี่พี่สาวของแม่ก็เลี้ยงดูฟอร์ดมาตั้งแต่เด็กอ่ะจนแบบฟอร์ดโตอายุเยอะไปอยู่กับแม่แท้ๆเสร็จปุ๊บฟอร์ดก็ทีเนี้ยมันพี่พี่สาวกับ พี่อะไรเงี้ยก็ทะเลาะกันใช่ไหมทุกคนทะเลาะกันก็มีเรื่องทะเลาะกันนั่นแหละก็ไม่ได้คุยกันนานมากแต่ว่าฟอร์ดก็คุยกับทั้งสองทั้งพี่สาวแม่ทั้งแม่อย่างเงี้ยก็ ทะเลาะกันเสร็จปุ๊บ ก็ไม่คุยกันเลยอ่ะแบบ คือแบบจากที่ทำอะไรด้วยกันมาแต่ก่อนอะไรเงี้ยทุกคน get feel ไหมหมายถึงว่าแต่ก่อนมีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยตรุษจีนไหว้ยายไหว้อะไรเงี้ยทุกคนก็จะแบบกลับมาหายายพร้อมหน้าเหมือนละครเนี่ย เหมือนก็กลับมาหายายมาหาอะไรด้วยกันทุกคนเสร็จปุ๊บมันมีครั้งหนึ่งก็ทะเลาะกันแล้วก็ เหมือน feel แบบจะตัดพี่ตัดน้องกันเลยอะไรเงี้ยก็นั่นแหละก็แล้วทีนี้ ฟอร์ดฟอร์ดก็เลยแบบงานบวชเนี่ยฟอร์ดก็กลัวว่าแบบเขาจะไม่ได้อยู่ด้วยกันจะแบบไม่กล้าคุยกันอย่างเงี้ยแต่ว่าฟอร์ดก็เลยงานบวชที่กลับไปรอบล่าสุดอ่ะเอ้ยพูดแล้วแบบตื้นตันมาก ก็ขอเขาบอกว่าขอแม่ขอป้าขอพี่น้องอะไรเงี้ยเออฟอร์ดงานบวชครั้งเนี้ยฟอร์ดไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะไม่ได้แบบ ขออะไรมากเลยขอแค่อย่างเดียวได้ไหมให้แบบเออกลับมาถูกกันกลับมาดีกันอะไรเงี้ยแล้วแบบแกก็บอกว่าเออก็ไม่ได้อะไรแล้วเสร็จปุ๊บมันก็แบบ อืมมันก็ทุกคนเข้าใจ feel ฟอร์ดไหมมันมันตื้นตันมากเลยนะคือแบบวันนั้นฟอร์ดมีความสุขมากแล้วยายอ่ะร้องไห้เลย ยายร้องไห้เลยมันดีใจอ่ะเข้าใจไหมเป็นเรื่องที่ดีมากคือฟอร์ดไม่ขออะไรอ่ะฟอร์ดขอให้แบบ เข้าใจไหมฟอร์ดไม่ชอบการทะเลาะกันอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะพอแบบมันดีกันเสร็จปุ๊บ มันก็โล่งใจไปเลยอ่ะฟอร์ดคือแล้วฟอร์ดยิ่งอยากบวชยิ่งอยากอะไรเลยนะทีเนี้ยฟอร์ดยิ่งอยากจัดงานออกมาให้ดีๆเลยเพราะว่าแบบเออไหนๆก็ดีแล้วอ่ะตอนแรกอ่ะฟอร์ดคิดไว้นะว่าแบบโอ๊ยจัดงานเล็กๆดีกว่ามั้งเพราะว่าแบบ กลัวว่าแบบเออพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย เหมือนละครเลยนะแต่มันคือเรื่องจริงครับพอยายก็ร้องไห้อะทุกคนลองคิดดูดิว่ายายร้องไห้อะคนเป็นแม่อะเข้าใจไหมเห็นลูกทะเลาะกันใครจะชอบล่ะเขาก็ไม่ชอบหรอกแต่ว่าเรื่องทะเลาะกันมันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมที่มันจะมีอยู่แล้วเรื่องการทะเลาะกัน แต่ว่าแบบบางทีอะมันมีนะมันมีพี่น้องที่แบบตัดขาดกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีครับแต่ว่าพอมันกลับมาเป็นแบบนี้แล้วฟอร์ดรู้สึกว่าดีมากเพราะว่าเป็นเวลามีอะไรอะครอบครัวฟอร์ดจะจัดดีมากตลอดเลยอะแบบจัดงานจัดอะไรเงี้ยปีใหม่ทุกคนจะกลับไปอยู่ที่บ้านด้วยกันเลยทุกคนทุกคนเคยมีพี่น้องไหมล่ะทุกคนเคยเป็นแบบนี้ไหมเคยนอยกันอะแต่อันนี้เขานอยกันแรงอะเขาแบบ เขาแบบนอยกันแรงอะอืม จริงไม่มีใครไม่ทะเลาะกันหรอกครับฟอร์ดว่ามีอยู่แต่ว่าแบบ คือแบบคือยายเลี้ยงลูกมาดีมากอะแล้วแบบไม่คิดว่าแบบ จะจะมีปัญหาอะไรเงี้ยแต่แต่ขอไม่เล่าปัญหาในส่วนนั้นดีกว่าครับแต่ว่าก็ให้รู้อยู่ครับว่าแบบประมาณนี้แล้วแบบฟอร์ดดีใจคือแบบ มันดีใจมากเลยนะที่แบบ คือคือฟอร์ดก็เป็นทั้งลูกแม่เนื้อทั้งลูกแม่นาทั้งสองคนเงี้ยแล้วแบบเขาก็กลับมาดีกันฟอร์ดก็เลยรู้สึกว่าอุ้ย วันนั้นมันแบบมันดีใจที่สุดแล้วอ่ะจริงๆใครจะชอบให้คนทะเลาะกันใช่ไหมญาติพี่น้องเราอะเราก็อยากอยู่กันด้วยกันทั้งหมดน่ะ อืม แล้วแบบดีมากเลยอะรู้สึกว่าแบบ รู้สึกดีใจสุดๆเลยนะจริงๆนะ มันแบบมันตื้นตันสุดๆเลยอะ อยากเจอน้องฟอร์ด แต่อยู่เชียงใหม่มาได้ครับมาได้ มาได้เลย แต่ว่าเออแต่ว่าฟอร์ดดีมากเลยอะถ้าบวชครั้งนี้น่าจะแบบเป็นการแบบ การทำให้ ตัวเองแบบ มีแบบสะสมบุญไว้เยอะๆแล้วก็บวชให้ยายให้พ่อให้แม่อะไรอย่างงี้ด้วยครับดีมาก รู้สึกดีมากจริงๆนะ รู้สึกตอนแรกอะฟอร์ดแบบยังไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ว่าแบบยังยังไม่พร้อมจะบวชอะไรเงี้ยเพราะว่าเออด้วยอะไรหลายๆอย่างที่มันแบบ นั่นแหละที่ฟอร์ดเล่าให้ฟังนั่นแหละแต่พอแบบมันเป็นแบบนี้ปุ๊บ โอเคคุณหยีเดี๋ยวไปกินแป๊บนึงขอเมาส์มอยก่อนครับ พอมันเป็นแบบนี้แล้วแบบ เอออยากเลยอยากทำให้มันดีเลยแหละรอบเนี้ย วันที่สิบเอ็ด สิบสองเมษาครับ สิบเอ็ด สิบสองเมษาครับ บวชประมาณครึ่ง ครึ่งครึ่งเดือนเกินครึ่งเดือนอีกครับเกือบเดือนนะครับเกือบเดือนฟอร์ดบวชที่วัดไหนครับวัดบ้านบุญช่วยวัดบ้านเสม็ดครับบวชที่บ้านเลย ครับผมทหารด้วยครับทหารด้วย ใช่ อืม ดีเลย เฮ้ย ขอบคุณมากครับพี่น้ำ น้ำเพชร น้ำเพชร ความคิดดีมากเลยค่ะ ก็นั่นแหละครับ ดีใจนะ ดีใจมากเลยนะ เจอไม่ติดสิ เขาเพราะว่าฟอร์ด ฟอร์ดเชื่อไง ฟอร์ด ทุกคนเชื่อเรื่องมูไหมล่ะ สายมูอะไรเงี้ย เชื่อไหม ทุกคนเชื่อเรื่องมู อุ๊ย ขอบคุณมากครับพี่ พี่แก้ว กะเว กะ กะวิตา กะวิตา เสียดายจังไม่ได้ไป อุ้ย ทำไมครับ ทำไมถึงไม่ได้มาครับพี่แกม เพราะว่าอะไรเอ่ย ทำไมถึงไม่มาครับ พี่แพรรี่ พี่สมปองก็มานะ ไม่อยากมาเจอกันเหรอครับ แป๊บเดียวมา มาเหอะพี่แกม ขอบคุณครับ สาธุ ฟอร์ดดูสดใสมาก จริงๆอ่ะ ฟอร์ดจะตั้งใจ ฟอร์ดตั้งใจบวชมาก จริง ถ้าฟอร์ดบวชอ่ะ ฟอร์ดจะพยายามไม่เล่นโทรศัพท์เลย ฟอร์ดจะไม่เล่นเลย เดี๋ยว แล้วก็จะได้มาเล่าให้ฟังทีหลังครับ ว่าบวชไปแล้วเป็นยังไงบ้าง ฟอร์ดเคย ฟอร์ดเคยไปปฏิบัติธรรมอยู่ครับ ก็เอาเรื่องอยู่ ตัด ประตัดทางแบบ ทางโซเชียลตัดโลกอะไรอย่างนี้เลย ลางานไม่ได้ อุ้ยเสียใจจัง เอ้า มันไม่หยุดเหรอครับ สิบเอ็ด สิบสอง เมษา ไม่หยุดเหรอครับ บวชวันไหนคะ สิบเอ็ด สิบสอง เมษาครับผม สิบเอ็ด สิบสอง เมษานะครับ บวชที่วัด <laughs> บวชที่วัดสิครับ จะให้บวชที่ไหนเรา ฟอร์ดอายุเท่าไหร่ครับ ไม่บอกครับ เดี๋ยวจะพี่จะเอาไปซื้อเลข ใช่ครับ สงกรานต์พอดี คือ คือตอนแรกอ่ะ พี่แพรรี่เขาบอกว่า เออ อย่าบวชช่วงสงกรานต์นะ เพราะว่าแบบทางบ้านเขาจะไปไม่ได้ รถมันติด ฟอร์ดก็บอกไปแล้ว บอกแม่อะไรไปแล้ว แต่ว่ามันได้วันวันนี้ไงครับ ก็เลย อ่ะ ก็ให้เสร็จเลย ฝึกสวดหรือยัง ฝึกแล้วค่ะ เอ้ย ฟอร์ดท่องได้อยู่ครับ ฟอร์ดท่องได้อยู่ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุครับ ขอบคุณมากครับ อยากไปมาเถอะครับ มาเถอะ มาเถอะครับพี่ ครับ พี่นกว่าไงครับ ส่งของขวัญให้หน่อยครับ ทุกคนถ้า ถ้าผมลงคลิปอะไรอย่างเงี้ย ฝากไปกดถูกใจให้หน่อยนะครับ เวลาคลิปรีวิวอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าลูกค้าเขาจะได้เอ็นดูครับ เขาจะได้จ้างเยอะๆ ผมจะได้แบบมีงานมีเงินเยอะๆครับ เนี่ยต้องใช้เยอะเลย ผ่อนผันไหม ไม่ครับ ปีนี้จับเลยครับ ผม ผมเนี่ยช่วงนี้ต้อง ต้องใช้เงินเยอะครับ เพราะว่าต้องใช้จ่ายค่าเครื่องเสียง ค่านู่นค่านี่ค่านั่นอีก ใช่ครับ ผมก็ต้องใช้จ่ายเยอะครับ ฝากด้วยนะ แต่ลูกค้าจ้างได้นะครับ ผมแบบขยันทำงานมาก ผมทำคลิปดีมากเลยนะ ผมตั้งใจทำมากเลย สมัครเลยค่ะ สมัครอะไรครับ สมัครอะไรครับ อุ้ยขอบคุณครับพี่ไอซ์ ขอบคุณพี่ไอซ์มากๆเลยนะครับ จริงครับต้องใช้เยอะมากผม เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาเงินใหม่แล้วกัน ผมก็มีเงินเก็บอยู่แต่มันไม่เยอะหรอกครับแต่จดจัดงานบวชก็หมดพอดี แต่ก็ต้องทำครับ เพราะว่าครั้งเดียว มีครั้งเดียวครับ งานบวชมีครั้งเดียวแล้วอ่ะอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกเรื่องนึงคือที่บ้านฟอร์ดอ่ะ พี่แปมอ่ะ พี่แปมก็อ่ะพูดพูดนะ พี่แปมก็เป็นทอมเนาะ พี่โอ๊บก็พี่การที่บ้านแม่เนื้อนะแกก็เลี้ยงฟอร์ดมาตั้งแต่เด็ก พี่โอ๊บก็พี่การใช่ไหมครับ งานบ้านคนอื่นเขาก็จัดเยอะ ทั้งแบบอ่ะลูกเขามีลูกสามคนเขาก็แต่งงานไปสามคู่สามคนแล้วก็จัดสามไปอีก ไม่พออีกงานบวชอีก อ่ะสี่งานแล้วงานขึ้นบ้านใหม่อีกอะไรอย่างงี้อีก เยอะบ้านเขาอ่ะงานเยอะแล้วแม่เหมือนแม่เนื้อนะครับ ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> ใจเออนั่นแหละทำบุญกับเขาเยอะแต่ละบ้านอะไรเงี้ยโอเคแป๊บนึงทำบุญทำบุญเยอะใช่ไหมแล้วอันเนี้ยเหมือนแม่เนื้อก็ที่บ้านแม่เนื้อก็ไม่ค่อยมีงานพี่อบก็พิการไม่ได้บวชไม่ได้แต่งงานพี่แปมก็เหมือนกันไม่ได้บวชไม่ได้แต่งงาน ก็มีแค่นี้แหละเนี่ยฟอร์ดเนี่ยแหละก็จะบวช รอบนึงขึ้นบ้านใหม่แค่นั้นแหละแกไม่ค่อยอันนี้ไงแกก็เลยแบบ อยากจัดงาน ให้มันดีๆเดี๋ยวไปกินข้าวกันครับเจ๊หยีวีนละเจ๊หวีเจ๊โบวีนละ นั่นแหละครับ เอาค่าส่ง <laughs> เออนั่นแหละของฟอร์ดก็จะน่ามีน่าจะมีแค่สองงานแหละครับ โอ้ งานบวชงานแต่งเฮ้ย เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะทุกคน
เอออยากยากอยู่กินข้าวหั่น
อ่าวีนวีนวีนอีกแล้ว
ไลฟ์อยู่พูดไม่เพราะ
<laughs> ไหน
ปิดไลฟ์แล้วเหรอ
ยัง
นี่ไงก็ไลฟ์อยู่ด้วย วันนี้พวกพี่มาวินมาโรงเรียนไหมมาค่ะพี่เหนือไปไหนเหรอคะพี่เหนือไปทำงานแล้ว เดี๋ยวมันก็เดินมาแถวนี้แหละ
ดูวีน มีจัมโบ้ไปก่อนว่ามากินข้าว
เอากับแมนตัวจนเซนอื่นเมื่อเราเขาเอิญจักรอบแล้วคือบอกมา
<laughs> โอเคโอเคกินข้าวก่อนนะทุกคน เนี่ยน่ากินมาก
กินแต่ส้มตำ
เออที่จะสมตำมัดมือ
ไปเอาไก่มา
ข้าวมา
มีไก่น่ารักจังเอฟเฟกต์นี้น่ารักเลย ไปเอาไปเอาสไปซ์มาด้วยไปส่ง
ไหนอยู่ไหน
คิดถึงพี่หยีค่ะเรากินส้มตำ
สไปซ์อยู่ไหน
อยู่ตู้เย็นนุ่น
บอกให้ส่งของขวัญให้หน่อยเร็วจะครบเนี่ยจะครบแล้วดอกกุหลาบ
กินส้มตำ
ส่งของขวัญให้หน่อย
โอ้มันมารอกินกระดูกอ่ะมันมารอกินก้าง
อยู่ในตู้เย็นนั้นเหรอผม
ได้แปดร้อยทุกคนส่งของขวัญให้หน่อย
ใช่
คู่เยียเยอะเดี๋ยวทักแชทไปนะคะ
ได้ค่ะ
อุ้ยขอบคุณครับเย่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 
อู้ chicken chicken in the กุ๊กกุ๊กต้องใส่จานไหมเนี่ย
อ๋อ เอาอีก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 เอาให้ครบเอาให้ครบอีฟอร์ดบอกให้เอาให้ครบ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 
แซ่บไหมคะคุณหยีแซ่บ ไอเหนือมันไม่กล้ากินไอเหนือปวดท้องปวดท้อง
อุ้ยอุ้ยต้องไปตัดผมอะ
ปิดไลฟ์นั้นให้เหลือแค่นี้
อย่าเพิ่งเขาเอาเอาของขวัญกัน อีกนิดนึงทุกคนอีกนิดนึง
สูว่ามันกินเหมือนโรงเรียนเราเลย
อี
พี่จอ
ขออีขออีขออี
ขอเสียงที่หนึ่งค่ะ วีบอก
ขออีขออีขอใครบอกนะ
สูว่าเขาก็หลายแท้
ลายเฮียง
สูกินจะข้นนี่
ทุกคนเราจะให้ดูกับข้าวนะจ๊ะ
เอาไปอุ้ยข้าวเหนียวกามใหญ่ปะเนี่ย
นี่ เรากินกันสามคน
อ่า
นี่ของครูวิรุณซื้อให้ ทุกคนอีกได้เก้าร้อยแล้วเร็ว
ขายอยู่เท่าไหร่โอ้
ขายอยู่หกร้อย
โหเยอะอะ
โอ้โห
เดี๋ยวฟอร์ดกินข้าวก่อนนะ
กินข้าวกันนะ
เดี๋ยวฟอร์ดกินข้าวอ้าวคุณยังไม่ไรอ่ะเดี๋ยวฟอร์ดจะลงอ่ะ
แป๊บนึง